สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้ เดี๋ยวพามาชมนะครับ บอนกระดาษด่างนะครับ ว่าซื้อไข่มากับซื้อเป็น ต้น หรือเป็นต้นน้อยมา กับซื้อไข่มารุ่นอะไรจะดีกว่ากันนะครับ แต่สำหรับความคิดผมนะครับ ผมว่าซื้อเป็นต้นดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็ซื้อเป็นไข่ ไข่มานะครับ เพื่อมารุ่นนะครับรุ่นว่าจะด่างบ่ โดยทุนที่เขาหน่อยนะครับมีทุนหน่อยแต่ก็เป็นสายรุ่นนะครับ พอออกมาก็เป็นลักษณะนี้ครับออกไปแรกก็จะเขียว ครับก็รุ่นต่อไปอีกครับว่าไปที่สองมันจะออกมาด่างหรือเปล่าครับ มันก็รุ่นนะครับแต่ ต้นนี้ก็ซื้อมาไข่มาพันสองนะครับพันสองรวมส่ง แต่ถ้าเขาซื้อต้นมันมา ต้น ต้นเบบีครับต้นน้อยๆมากอะประมาณสองพัน สองพันขึ้นถึงสามพันนะครับแต่สำหรับความว่า ซื้อสองพันถึงสามพันนั้นเฮาสิฮู้เลยครับว่าต้นด่างครับใบด่างมันออกมา มันก็จะออกมาประมาณสองใบแล้วนะครับครับ ผมว่าซื้อต้นดีกว่านะครับผมเพราะว่าเฮาก็ ถ้าเฮาซื้อมาด่างซื้อไข่มันมาด่างแล้ว มันก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าซื้อมาแล้วเขียวแล้ว มันก็ บ่คุ้มครับก็ลุ้นกันยาวๆนะครับว่ามันจะ มีด่างบ่นะครับก็เลี้ยงกันไปนะครับ ทางที่เขาก็บ่ได้รับประกันนะครับว่าซื้อมาแล้วจากไข่มันสิด่างทุกต้นนะครับมันสิด่างทุกต้นครับ นี่แหละครับสายรุ่นนะครับ ผมว่า ซื้อเป็นต้นเบบีดีกว่านะครับซื้อเป็นต้นเบบีดีกว่าครับเก็บเงินอีกสักน้อยเราก็ค่อยมาซื้อเอานะครับจะได้รู้เลยครับว่ามันด่างแล้ว ครับบางทีเราซื้อสอง สองไข่ จากต้นที่ด่างกัน ว่า บางเทีมันก็เขียวทั้งสองบางเทีมันก็ด่างทั้งสองมันก็ต้องลุ้นกันไปยาวๆนะครับครับผม แต่ว่าสำหรับผมก็คิดว่าซื้อเป็นแบบเบบีที่เรารู้เลยว่าต้นนี้มันด่างแล้วครับซื้อมาเลี้ยงนะครับ ครับอาจจะต่างกัน บ่กี่บาทนะครับต่างกันบ่กี่บาทแต่เราก็บ่ได้ลุ้นแบบยาวๆนะครับนี่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ